เนี่ยครับท่านผู้ชม ลูกหม่อนครับลูกหม่อนครับท่านผู้ชม ลูกหม่อน เป็นหม่อนใบเล็กนะครับ ไม่ใช่หม่อนใบใหญ่นะครับผม มันเบอรี่นะครับผม อืม ออกลูกเต็มหมดเลยครับท่านผู้ชม อืม เต็มเลยครับ เต็มเลยครับผม ลูกหม่อนนะครับ อันนี้ ลูกหม่อนนี้เราสามารถทำเป็นแยมก็ได้นะครับ หรือจะทานเป็น เป็นลูกสดก็ได้นะครับผม เนี่ยครับผม อือ ท่านผู้ชมดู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  อือเต็มไปหมดเลย อือ เนี่ยครับท่านผู้ชม บ้านพลแดงครับบ้านพลแดง เสียดายไม่มีใครเลี้ยงไหม ถ้ามีคนเลี้ยงไหมเขาก็จะได้ขายใบหม่อนได้นะครับ จะได้ขายใบหม่อนได้นะครับ เนี่ยครับท่านผู้ชม เนี่ยครับ หม่อนนะครับหม่อนหรือมันเบอรี่นะครับผม อือหือ สุดยอดมาก สุดยอดจริงๆครับท่านผู้ชม อันนี้ก็คือลูกอันนี้ลูกยังอ่อนอยู่นะครับผม อ๋อลูกยังอ่อนอยู่ แล้วก็เขาก็จะเริ่มแก่นะครับ เริ่มแก่แล้วเขาก็จะเริ่ม เริ่มสีแดงขึ้นมานะครับผม เริ่มสีแดงขึ้นมาแล้วครับผม พอพอเริ่มแก่ขึ้นมาแล้วเขาก็ จะมีสีที่แดงเข้ม นะครับ ก็จะมีสีแดงเข้มนะครับก็คือ พร้อมที่จะทานได้นะครับผมพร้อมที่จะทานได้ สำหรับท่านที่ชอบรสเปรี้ยวๆนะครับ ชอบรสเปรี้ยวๆแต่ถ้าท่านใดที่ชอบรสที่เป็นหวานๆก็มีนะครับผม หวานๆก็คือ รูปแบบนี้นะครับสีสีสี สีม่วงๆอย่างนี้นะครับผม สีม่วงๆแบบนี้นะครับผม เนี่ยครับผม เนี่ยครับผมลูกหม่อนนะครับผมภาษาฝรั่งเรียกว่ามันเบอรี่นะครับผม อือหวานมากพี่น้อง หวานจริงๆเลย หวานจริงๆเลยนะครับอืม อืม หวาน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  หวานมากหวานมากเลยนะครับอันนี้ก็คือเป็นที่อยู่ในสวนของน้าสาวแล้วก็น้าเขยนะครับผม น้าเขยก็ดูแลอยู่นะครับน้าเขยก็ดูแลก็ปลูกดูแลต้นไม้ต่างๆที่ปลูกไว้ที่นานะครับผมเนี่ยครับผมกำลังออกเลย เขียวแล้วก็จีเลยครับผม นี่ครับลูกอ่อนครับผม ดีนะไม่มีไม่ไม่มีศัตรูนะ ไม่มีเพลี้ยนะครับผม ไม่มีเพลี้ยโอ้ ไม่มีเพลี้ยนะครับผม โอ้ ขึ้นเต็มเลยครับพี่น้อง โอ้โหหม่อนนะครับ จะต้องคอยตัดแต่งกิ่งนะครับไม่ให้สูงเกินไปถ้าสูงเกินไปมันก็จะเก็บยากนะครับผมแล้วก็ต้องคอยตัดแต่งกิ่ง พอตัดแต่งกิ่งเขาก็จะออกดอกออกลูกเราให้เราทานได้นะครับผม ท่านใดผ่านไปผ่านมาก็แวะ มาซื้อมาหาได้นะครับ ที่บ้านโพนแดงนะครับ ที่บ้านโพนแดงนะครับผม เยอะเลยนะครับผมมันเบอรี่นะครับผม มันเบอรี่หรือว่าต้นหม่อนนะครับผม โอ้ยดูครับผมเนี่ยออกมาเต็มเลย โอ้ท่านผู้ชม ออกมาเต็มเลยนะครับเนี่ย เนี่ยครับผม เนี่ยครับ โอ้เสียดายตรงนี้นะน้าเขยไม่ได้ปลูกต้นผักหวานไว้ด้วยถ้าปลูกต้นผักหวานไว้ด้วยคงจะสวยงามน่าดูเลย นะครับคงจะสวยงามน่าดูเลยนะครับเนี่ย นะครับมันเบอรี่ครับพี่น้อง มันเบอรี่นะครับมอนนะครับผมสวยงาม นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ เนี่ยครับผม โอ้ สวยงามมากเลย สุดยอดมาก สุดยอดมากทานถ้าไม่ทันนะครับมันร่วง ร่วงลงพื้นครับผม ร่วงลงพื้นหมดเลย นะครับ เนี่ยครับผม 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 อืม เนี่ยครับผม สี สุกงอมเต็มที่นะครับผม สุกงอมเต็มที่นะครับ สุกงอมเต็มที่เลยครับผม อันนี้ก็คือมันเบอรี่นะครับผม มันเบอรี่ดงของมันเบอรี่เลยนะครับ เนี่ยครับผม เนี่ยครับ ต้นนี้จะดกเป็นพิเศษเลยนะครับผม แล้วก็ท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะครับ ท่านท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็เชิญได้นะครับที่บ้านโพแดงครับผม ผ่านแวะไปแวะมาก็มาซื้อมาหาได้นะครับผมจะไม่ได้สอบถามราคา ว่าน้าเคยขายเท่าไหร่นะครับผม ว่าจะขายเท่าไหร่ครับมันบริร่วงนะครับร่วงเต็มไปหมดเลยนะครับ ทานไม่ทันครับผม ทานไม่ทันร่วงเต็มไปหมดเลยนะครับผม สำหรับ คลิปนี้ก็ว่าด้วยการมาดู มันเบอรี่ก็ ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับขอขอบพระคุณ ท่านผู้ชมที่คอยติดตามกดไลค์กดแชร์ขอให้กำลังใจเจ้าของช่องนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ